ครับมาต่อกันตอนมังงะจอมยุทธ์ภูตถังซาน ภาค 2 ตอนที่ 69 กันนะครับ เธอทำให้ฉันเข้าใจความหมายของคำว่ารัก ยกที่ 2 ระหว่างเช็คและโรงเรียนเจิงเทียนกำลังจะเริ่มแล้วครับ ตัวแทนของเจิงเทียนก็คือ รอบที่แล้วก็แค่ฟลุกแหละวะ รอบนี้พวกแกได้แพ้ราบคาบแน่ล้างคอรอไว้เลยได้เลย สปิริตคิงคนเดียว หัวหน้าทีมยังไม่ได้ลงเลย แพ้ไปรอบหนึ่งแล้วยังสามารถตัดสินใจได้อย่างสุขุมและเฉียบขาดอีก ดูเหมือนว่าจะเคี้ยวยากกว่าที่คิดไว้ละนะ และตัวแทนจากเช็ค นั่นนู่นคือตัวแทนเหรอ เด็กผู้หญิงตัวกับเปียกเนี่ยนะ พวกเจ้ายอมแพ้รอบสองแล้วหรือไงยายเปียกนั่นดูแล้วไม่น่าจะสู้ใครได้เลยนะ เจ้าตัวใหญ่นั่นก็เป็นผู้ใช้ Spirit Weapon แต่ก็ยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ ข้าอยู่ดีทำตามแผนซีก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร คู่แข่งรอบนี้แข็งแกร่งมากตราบใดที่พวกเขาทำตามแผนและไม่บาดเจ็บแค่นั้นก็เพียงพอ การประลองเริ่มได้ สองวงแหวน มีวงแหวนแค่สองวงเองเหรอ อ่อนชะมัด คนจากเช็คจริงเหรอ เอาจริงดิ ไม่ใช่ว่ามีหกวงแหวนหรอกเหรอ ว่าแล้วเชียว ที่มีหกวงแหวนนั่นของปลอมจริงๆ สองวงเอง ดูถูก พวกมันดูถูกเราหรือไง ในเมื่อเจ้าตัดสินใจแล้วล่ะก็ไม่จำเป็นต้องยั้งมือแล้วสินะ ข้าจะลุยเต็มที่ อะไรนะใช้ Spirit Weapon แบบนั้นในการประลองได้ด้วยเหรอ ถ้าโดนเข้าล่ะก็ข้าไม่ออกแน่ กรรมการไม่ได้ว่าอะไรก็แปลว่าใช้ได้ สุดยอดไปเลย นั่นมันปืนใหญ่จูหนิง ที่หายากสุดๆ ยอดไปเลยโคตรเท่เขาเป็นผู้ใช้ Spirit Weapon ที่มีพรสวรรค์อย่างที่ข้าบอกเลยใช่ไหม เนี่ย ข้าว่าเขาค่อยๆวิเคราะห์มันช้าๆดีกว่ามั้ง พี่หมาคงจะรู้สึกประมาณว่าคนนี้แหละที่ข้าเฝ้าใฝ่หามานาน ปืนใหญ่จูหนิงเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ มันกินเวลาชาร์จนานมากแล้วเลยไม่ใช่เหรอ พวกเขาคิดจะใช้ไอ้นั่นสู้วันเหรอ เช็คนี่มันเช็คจริงๆ ดูถูกพวกเราไปถึงไหนกัน ไปจัดการจูหนิงนั่นให้เสร็จๆไปเลย บุก ฆ่าไอ้เบิ้มนั่นก่อนเลย เย่ละสิ อาวุธ Spirit King คือธนู ถ้าเป็นแบบนี้ยิ่งถ่วงเวลายากเข้าไปอีก ตามที่คาด Spirit King นั่นแข็งแกร่งจริงๆ ตัวข้ามันสั่นไปหมด ข้ารู้ดีว่าอานุภาพของธนูจือหัวน่ะ มันรุนแรงขนาดไหน กรรมการจะเข้าไปช่วยใช่ไหม ถ้ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมผู้หญิงที่มีวงแหวนสองวงยืนตรงนั้นล่ะ นางไม่มีทางกันได้หรอกนะ นางอยากตายหรือไง เซียวเซียวตลกสิ้นดี มีวงแหวนแค่สองวงคิดจะหยุดการโจมตีของข้า ใช้มุม เบนลูกธนูของข้ายอมรับเลยว่าฉลาดมาก เซียวเซียวศิษย์พี่เหอไม่ต้องห่วงข้าถ่วงเวลา ให้เองเซียวเซียวคิดจะสู้ต่อวงแหวนของนางเปลี่ยนไปแล้ว นี่มันสปิริตคู่ นี่มันสปิริตคู่งั้นเหรอผู้หญิงคนนี้มีสปิริตคู่ความสามารถคงทำให้พวกเราช้าลงเชื่อเปล่าประโยชน์อย่างมากก็แค่ยื้อไว้ไม่กี่วิเท่านั้นแหละเจ้ามีทักษะในการควบคุมดีก็จริงแต่ข้าขอแนะนำว่ารับลูกธนูนี้เลยดีกว่าไม่งั้นเจ้าได้ตายแน่ บ้าเอ้ยพลังมัน ยังไม่พอข้าต้องรวมพลังวิญญาณมากกว่านี้ เร็วเข้าสิเร็วเข้า ยอมแพ้ซะตอนนี้ตอนที่ยังมีโอกาสดีกว่า หมาป่าโลหิตพุ่งมาแล้วจากด้านหนึ่งเซียวเซียวก็ไม่ออมมือให้หรอกนะหนีเร็วเซียวเซียว กรรมการช่วยนางเร็ว เดี๋ยวเด็กคนนี้ยังปล่อยพลังวิญญาณออกมานางยังไม่ยอมแพ้ พี่เหอข้าต้องทำได้เพียงเท่านี้ ที่เหลือฝากด้วยนะ เซียวเซียว ในสายตาคนอื่นข้าอาจจะเป็นแค่คนที่ติดสอยห้อยตามมาด้วย ข้าคงเป็นแค่ได้เหยื่อไม่มีวันที่จะชนะแต่ตัวข้าก็เป็นสมาชิกเช็คเหมือนกันข้าเองก็แบกรับมันไว้ เกียรติยศของเช็คนะข้าเสี่ยวเสี่ยวไม่มีวันยอมให้มันแปดเปื้อนเด็ดขาด สปิริตก็แตกเลยนะ สปิริตของนางก็แตกเลยนะ เสี่ยวเสี่ยว งั้นมาต่อกันตอนที่70กันเลยนะครับ สปิริตของเซียวเซียวแตกสลายไปแล้ว นางยอมให้สปิริตตัวเองพังเพื่อป้องกันลูกศรของข้าเหรอ แล้วยังใช้แรงระเบิดจัดการเสี่ยวหลางด้วย ไม่นึกเลยว่านางจะกล้าหาญถึงขนาดนี้ ร่างของเสี่ยวเสี่ยวล้มลงกลางสนามประลองผู้ชมต่างเงียบกริบสปิริตที่แตกสลายกำลังค่อยๆหายไป สถานที่นี้เต็มไปด้วยความเคารพ ทุกๆคนถูกขับเคลื่อนด้วยความกล้าหาญที่เด็กสาวคนนี้ได้แสดงให้เห็น ทั้งดื้อดึงเด็ดขาด ราวกับว่าแสงที่นางเปล่งออกมาได้ซึมซับเข้าไปในจิตใจของทุกๆคนในวันนั้นทุกๆคนที่อยู่ในสนามจะจดจำความกล้าหาญของเด็กคนนี้ไปตลอดกาล ในฐานะตัวแทนของโรงเรียนเช็คชื่อของนางคือเสี่ยวเสี่ยว ก้อยตู่ได้เกิดความบ้าคลั่งและปล่อยพลังวิญญาณออกมาทั้งหมดจากที่ต้องใช้เวลาอีก15วินาทีเขากลับชาร์จเสร็จในทีเดียว ยอเขาชาร์จพลังในทีเดียวเลยนั่นเหรอ อยากตายหรือไงการโจมตีนี้สามารถฉีกสปิริตคิงเป็นเสียงๆได้เลยนะ ดูเหมือนว่าหมอนั่นจะใส่แรงสุดกับการโจมตีสุดท้าย นี่เขาบ้าไปแล้วหรือไง ข้าต้องใส่แรงสุดเกิดเหมือนกัน ข้าต้องใช้ศรทั้ง3ดอก เพื่อที่จะต่อกรกับปืนใหญ่นั่น ศร3ดอก 3ลูก พี่เหอระวังครับ เขาใช้พลังทั้งหมดของ Spirit Weapon ออกมาแล้ว ไข่ตู่ เจ้าห้ามโดนศรนั่นเด็ดขาดเลยนะ ย่อ มิติรอบๆตัวเขากำลังบิดเบี้ยว ปืนใหญ่จูหนิงทรงพลังขนาดนี้เลยเหรอ ศรของข้า ถูก ปิดออกมันรุนแรงขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้อเช็คนี่มันเช็คจริงๆเพื่อเอาชนะพวกเจ้า อุตส่าห์พยายามอย่างหนักสุดท้ายแล้วก็เปล่าประโยชน์ ปืนใหญ่นี่มันแรงกว่าที่ข้าคิดไว้ซะอีก ก็ทำได้แล้วนะเสี่ยวเสี่ยวเจ้าเห็นไหม พวกเราทำสำเร็จแล้ว บาเรียของการแข่งกำลังสั่นรุนแรงจริงๆ พี่เหอพี่เหอไม่ต้องห่วงข้านะข้าเองก็เป็นตัวแทนของเช็คเหมือนกัน เซียวเซียวแววตาที่นางมักเฝ้ามองอยู่เสมอบ่งบอกว่าเจ้าน่ะโดดเดี่ยวแค่ไหน ข้าไม่เคยคิดเลยว่าข้าจะปวดใจเพราะการกระทำของเจ้าแบบนี้ จากนี้ไปเจ้าไม่ต้องปกป้องข้าแล้วนะนับจากวันนี้ข้าจะเป็นปกป้องเจ้าเอง ข้าป้องกันการโจมตีให้เจ้า เจ้าหมดสิทธิ์ในการประลองนี้ไปแล้วขอบพระคุณมากที่ช่วยชีวิตข้าถ้างั้นคนที่ชนะ เจ้าหมดสิทธิ์ก่อนที่ใกล้ตู่จะหมดสติดังนั้นดูนั่นสิอะไรนะ มีบางคนลุกขึ้นมานั่นมันหมาป่าโลหิตนั่นหรอ น่าอายชะมัดข้าอยู่ในหลุมนี้ตอนระเบิดพอลุกขึ้นมาก็เห็นปืนใหญ่3ลูกกับลูก3ลูกศรกำลังปะทะกันกลัวแทบแย่เลยนะ ข้าคงไม่ได้ทำผิดอะไรหรอกนะข้าเลยลงไปลงในหลุมเพื่อเอาชีวิตรอด ในฐานะผู้ตัดสินข้าจำเป็นต้องการความยุติธรรมแต่ข้าขอบอกว่าข้าเองก็ เดือดเหมือนกันมันเป็นความเจ็บปวดที่สุด ข้าที่ให้ไม่อาจให้เช็คชนะได้ข้าขอประกาศผลการประลองผู้ที่ยังเหลืออยู่ก็คือเสี่ยวหลาง ของโรงเรียนเจิงเทียนดังนั้นการประลองรอบที่2โรงเรียนเจิงเทียนเป็นฝ่ายชนะ ถึงพวกนั้นจะเป็นศัตรูแต่ก็รู้สึกชื่นชมจริงๆข้าหยุดตบมือไม่ได้เลย เสี่ยวเสี่ยวพี่เหอได้ยินไหมครับ พวกนี้กำลังตบมือให้พวกเจ้าอยู่พวกเจ้าไม่ได้แพ้นะ ท่านชนะด้วยเกียรติยศของเช็ค หน่วยแพทย์จะดูแลไข้ตู่และเสี่ยวเสี่ยวเองพวกเขาสุดยอดพวกเขาคือฮีโร่ของเช็ค จากนี้ไปการประลองแบบ1 ต่อ 1รอบแรกกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ เกียรติยศของเช็คนะเราจะรักษาเอาไว้เองไม่มีวันยอมให้เสื่อมเสียในมือของพวกเราได้หรอก เราจะรักษาเกียรติยศของเช็คจบสิ้นเลือดสุดท้าย ก็จบกันไปแล้วนะครับตอนที่70นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ มีผิดพลาดยังไงก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ